สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากนักเรียน เป็นเรื่องที่ไม่ยากค่ะ นั่นก็คือการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากเรื่องที่ฟังและดูค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ความน่าเชื่อถือคืออะไร ความน่าเชื่อถือก็คือสิ่งที่เชื่อถือได้ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะคะว่าสิ่งนั้นน่าเชื่อถือ หรือว่าไม่น่าเชื่อถือ สิ่งที่น่าเชื่อถือจะมีลักษณะดังนี้นะคะ หนึ่ง มีความแม่นยำ สอง ทำซ้ำๆได้ สาม มีความคงเส้นคงวา และ สี่ มีความแน่นอนไม่ผิดพลาดค่ะ ดังนั้น สิ่งใดที่ทำซ้ำๆไม่ได้ สิ่งใดที่ไม่แม่นยำ สิ่งใดที่ไม่มีความคงเส้นคงวา และสิ่งใดที่ไม่มีความแน่นอน มีแต่ความผิดพลาด สิ่งนั้นไม่น่าเชื่อถือค่ะ เรื่องที่ฟังและดูในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เช่น ข่าวและเหตุการณ์ การอภิปราย โฆษณา และสื่อออนไลน์ต่างๆ หากผู้รับสารรู้จักใช้เหตุผลและการวิเคราะห์จะทำให้สามารถตัดสินใจว่าเรื่องนั้นมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดค่ะ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หรือไม่ ซึ่งมีแนวทางในการวิเคราะห์ดังนี้นะคะ เรามาดูแนวทางในการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือกันค่ะ ว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยเราจะมีแนวทางวิเคราะห์อย่างไร ถึงจะทำให้รู้ว่าสิ่งนั้นมีความน่าเชื่อถือ หรือว่าไม่น่าเชื่อถือ เรามาดูข้อแรกกันค่ะ ข้อแรก สื่อนั้นจะต้องมีความชัดเจน มีหลักฐานอ้างอิง สามารถตรวจสอบได้ แนวทางในข้อที่สอง ภาษาต้องตรงไปตรงมา ไม่มีลักษณะชวนเชื่อทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อน ข้อต่อไปข้อที่สาม ข่าวจะต้องหากเป็นข่าวนะคะ จะต้องลำดับเหตุการณ์ได้เข้าใจ ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่มีการปิดบังหรืออำพราง มีหลักฐานอ้างอิง เวลาสถานที่และบุคคลที่นำเสนอข่าวค่ะ และแนวทางข้อที่สี่ หากมีการแสดงความคิดเห็นประกอบ ต้องพิจารณาเหตุผลตามความเป็นจริง ไม่ชักจูงไปทางใดทางหนึ่งค่ะ คราวนี้เรามาดูหลักการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรก ฟังและดูเรื่องนั้นอย่างตั้งใจและมีสมาธิค่ะ ข้อที่สอง ต้องจับประเด็นสำคัญของเรื่องที่ฟังและดูให้ได้ค่ะ ข้อที่สาม ตีความเจตนาของเรื่องว่าต้องการสื่ออะไรกับผู้ฟังหรือผู้ดูค่ะ ข้อที่สี่ วิเคราะห์แหล่งที่มาของข้อมูลและความน่าเชื่อถือของเรื่องค่ะ ข้อที่ห้า หาเหตุผลและหลักฐานประกอบ และข้อที่หก สรุปประเด็นการวิเคราะห์ให้เข้าใจและก็ให้ชัดเจนค่ะ เรามาดูกันว่า สื่อที่ต้องวิเคราะห์มีอะไรบ้าง สื่อที่ต้องวิเคราะห์ก็จะมีข่าว มีโฆษณา มีละคร มีสื่อออนไลน์ต่างๆนั่นเองค่ะ สื่อโฆษณา สื่อประเภทนี้ ผู้ฟังและผู้ดูจะต้องรู้จุดมุ่งหมาย เพราะส่วนใหญ่จะเป็นการสื่อให้คล้อยตาม อาจไม่สมเหตุสมผล ผู้ฟังและผู้ดูต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีก่อนซื้อ หรือว่าก่อนตัดสินใจค่ะ สื่อเพื่อความบันเทิง เช่น เพลง เรื่องเล่า นิทาน นิยาย ละคร สื่อเหล่านี้ ผู้รับสารต้องระมัดระวัง ใช้วิจารณญาณประกอบการตัดสินใจ ก่อนที่จะซื้อหรือทำตามค่ะ ปัจจุบันรายการโทรทัศน์จะมีการแนะนำว่า แต่ละรายการเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายใดค่ะ สื่อประเภทข่าว สื่อประเภทนี้ต้องมีความพร้อมพอสมควรค่ะ เพราะควรต้องรู้จักแหล่งข่าว ผู้นำเสนอข่าว การรับประเด็น ความมีเหตุผล รู้จักเปรียบเทียบเนื้อหาจากที่มาของข่าวหลายๆแห่งเป็นต้นค่ะ สรุปก็คือ การวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากเรื่องที่ฟังและดูในชีวิตประจำวัน ต้องใช้เหตุผล มีข้อเท็จจริงและหลักฐานประกอบค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันช่องทางการนำเสนอข้อมูลมีหลากหลายมากขึ้น นักเรียนควรที่จะรู้จักเลือกที่จะฟังและดูนะคะ เมื่อได้รับรู้แล้วควรรู้จักวิเคราะห์ เพื่อนำไปใช้ในทางที่สร้างสรรค์ค่ะ เพราะผลที่ตามมาจากการฟังและการดูนั้น จะเป็นผลบวกและผลลบต่อสังคมในการฟังและดูสื่อประเภทต่างๆนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเรื่องการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากเรื่องที่ฟังและดู ที่ครูนำมาฝากนักเรียนในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และวันนี้ก็ได้เวลาที่นักเรียนต้องไปทำแบบฝึกหัดกันแล้วค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ สำหรับภาระงานของนักเรียนในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนดูภาพโฆษณาทั้งสองภาพ แล้วใช้ตอบคำถาม โดยภาพที่ หนึ่ง ให้ใช้ตอบคำถามข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า ค่ะ ส่วนภาพโฆษณาที่ สอง ให้ใช้ตอบคำถามข้อ หก ถึงข้อ สิบ ค่ะ โดยให้นักเรียนพิจารณาข้อความในแต่ละข้อว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ จากนั้นให้ทำเครื่องหมายให้ตรงกับข้อความนั้นค่ะ แล้วถ่ายภาพขณะนั่งเรียน ถ่ายภาพขณะที่ทำงาน ถ่ายภาพงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ชัดเจนเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ทุกหน้าทุกแผ่น แล้วส่งในอัลบั้มในไลน์กลุ่มชั้นป ห้า ที่ครูสร้างไว้ให้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ